สวัสดีครับผม สวัสดีคนเล่นเกมทุกๆคนเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับมาเอฟเฟอร์อยู่เหมือนเดิมเลย เออ นี่ก็อยู่กับ map อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็อยู่กับ map บอกไปแล้วไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไม่มีป้าย ไม่มีป้าย ไม่มี ไม่มี เนี่ย Red Card เวทโตกูอ่านไม่ออก แคล Channel Channel and King Bed ไม่รู้อ่านไม่ออก โอเค ไป เปิด เขาบอกกรุณาปิด <laughs> เอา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 ทางให้กูบ้านเลยเดียวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ดูเวลดีสัตว์ดูเวลดูเวลเดี๋ยวดูเวล ดูเมาส์ครับผมเมาส์ดูเวลร้อยเก้าครับผม เล่นไม่ทันไรแม่งเวลร้อยร้อยร้อยเก้าแล้วนะฮะ สร้างให้กูมาเพื่อ บรรลุให้ลงไปอุ้ยฮีโร่ จึ๊บเดี๋ยว นอนก่อน นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนไปงั้นเอ้ยแม่งให้ที่นอนกูเองวะ เช้าแล้ว ชุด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 มันต้องมีอะไรแน่นอน มีเหมือนกันโอเคแบบนี้ให้เล่นได้สองคนมั้งเนาะ เออใช่ให้เล่นได้สองคนประมาณนั้น ที่ไม่ค่อยสำคัญก็อันนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะกูจะไปไงทั่ว โอ้โห โอ้โห ไอ้กูฝ่าดงลงดิบไปเนี่ยนะ ลงไปเลยลงไปเลย แล้วกูขับไงดีเนี่ยบุบบุบบุบ บุบ บุบบุบบุบ บุบขึ้นมาสองก้อน ไปจะไปก่อนโอ้ย เฮ้ย แบบเตียเลยเนี่ย ให้ดับฟันอ๋อ อ่ะสวยกูสวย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  อึดน้ำก่อนอึดน้ำก่อนบึบ โอ้ย โอ้ย อืม นี่ไง บึบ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 อ่ะ เอามา ทางไหนครับผมซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดีว่ะ ซ้ายก็ซ้าย เห็นไหม ได้ธนูด้วย ตอน นี่ ได้อะไรด้วยธนูละโอ้โห เก็บไว้งั้นแหละนั่นไงด้านหน้า บุบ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 เดี๋ยวเก็บเหมือนกันแหละ เดี๋ยวเผื่อว่าเออใช่เผื่อมีคนมาเล่น <coughs> ถ้ามีคนมาเล่นก็ เขาทุบเอาเอง ทุบผิดก็ระวังด้วยเด้อ ฆ่าไม่หมดเลย ไปแล้วไปยาวเลยไปยาวเลย เก็บไป Sitting about of war อะไร เชี่ยไม่ได้ ผมบอกให้ต้องขึ้นมาเนี่ยอย่าโกง กล่องโอ้โหเสร็จหมดแล้ว เราขึ้นเท่านั้นนะอือหือ โอ้ยเค แดกก่อน อย่าเพิ่งแดกอย่าเพิ่งแดก อะไรไม่สำคัญเก็บเข้าไว้ในตัวก่อน นี่มา โอ้ยอืมใช้สูตร คนชนบทชนแล้วกันเนาะ ไม่มีใครเทียบเท่า นี่เสีย เอา เอาไปดิไปดิไปดิ โอ้โหโอ้ไปเลยไปไปไป โหอย่างไกลอะ โอ้ย รอดตาฟ้าของของกรู หายหมดแล้ว โอ้ยใส่ชุดก่อน เดินดีกว่า เดินเท้าเปล่า ไงก็ต้องได้เดินเท้าเปล่าอยู่ดี นอน นอน โอ้ยหลับตื่นเช้า มาลงมาเลยเป็นโต๊ะ พยายามอย่านอนเถอะค่ะเนี่ย เอาเอาเอา อ๋อ ตีได้ทุกทางเนาะ แนวทางนี้ก็แล้วกัน งั้นดูหมูไปก่อนนะเดี๋ยวไปฆ่าคนก่อน เอาต่อไปเลยเมื่อกี้ก็ ขอโทษด้วย เสียเวลาไปมากเลยใช่ไหม อึดก่อน อึดก่อน อึดอึดโอเค นี่อะไรอะ ออกไปอ่ะ ข้าวหมูเข้าตรงนี้ออกไป อะไรวะ เฮ้ยบ้าน ข้างในมีที่นอนด้วย ประตูไปประตูไป เฮ้ย ประตูประตูไปประตูไปไปเลยไปเลยไปลวด ครับ เฮ้ย ห้อง จบแล้วเหรอ แล้วนากลับมาที่เดิม อะไรวะ แค่นี้เหรอ เอ้า เพื่อ เล่นเพื่อ จบวะ นี่ไม่จบเลยวะ เดี๋ยวพาเป็นไกลๆดูสิ เดี๋ยวแป๊บนึง เรามาโหลดแมปก่อน โอ้โหไม่รู้ให้กูเล่นแค่นี้นะ โอ้ยตก เพื่ออะไรวะ เนี่ย ง่ายไหมให้กูเล่นสนุกสนุกอะ โอเคงั้นก็ถือว่าจบ ไปก่อนแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันแมปหน้านะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ